สวยงามมากนะคะเป็นภาพบรรยากาศที่สวยจริงๆนะคะ นู่นนะคะน้องช้างนะคะ เป็นร้อยเชือกเลยนะคะขบวนยาวเหยียดเป็นกิโลนะคะ อ่าน้องช้างก็เดินนะคะโอ้ยังไม่หมดนะคะยังอีกเยอะเลยนะคะ ขบวนยาวมากนะคะ ขบวนยาวเหยียดเลยนะคะ โอ้โหแบบว่ายาวมากนะคะ นู่นนะคะ ยาวยันนู่นเป็นกิโลเลยนะคะ แล้วเราจะไปรอดูด้านหน้ากันนะคะ เป็นวิวที่สวยงามมากนะคะดูนะคะ บรรยากาศยาวๆเลยนะคะนู่นนะคะไปยันนู่นนะคะ สวัสดีนะคะ สวัสดีทุกท่านเลยนะคะตอนนี้ขบวนนะคะเข้ามาอยู่ข้างในแล้วนะคะมีนางรำด้วยนะคะ นางรำสวยๆนะคะ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ทุกท่านเลยนะคะ ก็จะเป็นภาพนะคะบรรยากาศนะคะ นางรำก็สวยมากนะคะ สวยมากนะคะก็จะมีนางรำนะคะมาจาก โอ้โหนะคณะนะ ขบวนช้างน่าจะอยู่ด้านหลังนะคะสวัสดีคุณพ่อคุณแม่ทุกท่านเลยนะคะ สวยงามมากนะคะ อันนี้จะเป็นขบวนนางรำนะ บรรยากาศข้างในงานนะคะมีน้องช้างนะคะร่วมขบวนแห่นะคะเข้ามาด้านในแล้วนะคะ โอ้นะคะบางช่วงบางตอนนะคะก็อาจจะขาดขาดให้หายไปนะคะ นะคะวันนี้นะได้ชมขบวนเต็มๆกันเลยนะคะ เออนะอิ่มอกอิ่มใจอิ่มบุญไปด้วยกันนะคะ โอ้นะ อิ่มอกอิ่มใจอิ่มบุญนะคะวันนี้มาอนุโมทนาสาธุบุญร่วมกันนะคะ อ่ากับน้องช้างนะคะแล้วก็ครอบครัวสร้อยเพชรนะวันนี้ก็พาสร้อยเพชรมาร่วมบุญใหญ่นะคะ บุญกฐินอันยิ่งใหญ่นะของหมู่บ้านช้างจังหวัดสุรินทร์ของเราในวันนี้นะ เป็นบุญที่ใหญ่มากนะคะวันนี้อาศัยบุญจากคณะต่างๆก็มาร่วมบุญกันเยอะเลยนะคะวันนี้ก็ได้มีโอกาสพาคุณพ่อคุณแม่มาร่วมบุญนี้นะคะ ก็ขอให้มีความสุขทุกท่านเลยนะคิดหวังสิ่งใดปรารถนาสิ่งใดแล้วนะคะ ก็ขอให้สมดังใจปรารถนาทุกๆประการนะไม่ว่าสิ่งใดก็ตามนะคะ เสร็จจากตรงนี้นะคะเดี๋ยวเราจะพาเข้าไปดูด้านในกันนะคะ สร้อยเพชรอยู่ไหนเนาะนะคะ ลูกสาวเราไม่รู้อยู่ไหนเลยนะคะ ดูนะคะคณะท่านนะที่มานะก็ยิ้มแย้มแจ่มใสนะคะอิ่มอกอิ่มใจอิ่มบุญกันนะคะ เราเองก็มาร่วมงานตรงนี้ก็อิ่มอกอิ่มใจอิ่มบุญไปด้วยกันเช่นเดียวกันนะคะ โอ้เห็นลูกสาวแล้วนะคะลูกสาวน่าจะอยู่ด้านหลังนะคะมาแล้วนะคะ อ่านะคะ น้องช้างเยอะมากนะคะเยอะจริงๆนะคะ น่าจะไม่แพ้งานช้างเลยนะคะ <laughs> งานนี้นะคะ ว่างานช้างช้างเยอะแล้วนะมาเจองานกฐินนี้นะ เยอะยิ่งกว่านะคะ โอ้ลูกสาวเราติดลมอยู่ตรงไหนเนาะนะคะ นี่ลูกสาวเราหายไปไหนแล้วเนาะนะคะ โอ้โหนะคะ ลูกสาวเราโอ้นู่นมาแล้วหรือเปล่านะไหนเนาะนะ ลูกสาวคนสวยของเราไปตรงไหนแล้วเนาะนะคะ หาผู้บ่าวแล้วหรือเปล่านะ ขบวนช้างก็ทยอยมากันเรื่อยๆนะคะ เราอาจจะร้อนนะคะ ก็จะเดินช้าหน่อยนะคะร้อนมากนะคะ คณะกฐินนะก็ไม่ใช่น้อยๆเลยนะมาเยอะนะคณะท่านที่มานะคะโอ้ยโทษค่ะ <laughs> ร้อน โอ้ยลูกสาวอยู่ตรงไหนเนาะนะคะ ลูกสาวของเราทำไม โอ้เห็นแล้วนะ อยู่ข้างหลังนู่นนะคะ
យកពងមឿនដាក់បាត់ជើងវាឲ្យបែក វាមិនដែរបង เว้ยติดเมื่อเลยไอ้ พอพอชื่อเนี่ยรู้จักเราชื่อเลย
หลวงพ่อพระพิฆเนศนะ
มาจือได้ มาจือได้ อ๋อชื่ออะไร อาจีได้
ก็ทยอยมากันเรื่อยๆนะคะ
จำยวดปงเงินได้บาดជើង ไป ជឿន
ก็จะนำภาพบรรยากาศเล็กๆน้อยๆนะมาร่วม
อาจี มาจี
เดี๋ยวเราชมขบวนตรงนี้เสร็จนะ เดี๋ยวเราก็จะเข้าไปดูด้านในกันนะคะ
មានជើងវាជើងវាមានកឡុកកដាលហ្នឹង เราบาดชื่อที่ด้วยนะ ទៅដាក់បានក៏ដាក់ចុះ
รอโจโจ้นะคะ ลูกสาวเราไปแล้วนะ ซาเบส <laughs> ซาเบสหมดแรงแล้วนะ ลูกสาวหมดแรงนะ เดินตามโจโจ้ไปแล้วนะ โอ้โหนะ สูงเกือบเท่ากันเลยนะดู เออสวัสดีค่ะ คณะกฐินที่มาก็ยิ้มแย้มแจ่มใสนะคะ มีความสุขทั่วหน้ากันเลยนะ โอ้นะเม่งนะ ยอดนะ ยอด ดีใจนะ ได้เจอเพื่อนนะ <laughs> บางเชือกได้เจอเพื่อนแล้วก็ดีใจนะ น้องมังสุดสวยนะ <laughs> เรียบร้อย เดี๋ยวเราเข้าไปดูขบวนด้านในกันนะ น้องดาวนะ น้องดาวมงคลนะ โอ้ น้องดาวน่ารักนะ โอ้ยจะกินน้ำพอแล้วเด้อ น้องดาวน่ารักมากนะ ขบวนก็ยาวมากนะยังไม่หมดอีกนะยังมีน้องช้างอีกเยอะเลยนะ ขบวนยาวเหยียดเหลือเกินนะ เป็นกฐินที่ยาวมากนะคะ โอ้ สนุกร่วมกันนะคะ โอ้มันมากนะ มันมากนะน้องช้างยังมันเลยนะ โอ้โหเต้นใหญ่เลยนะ มีความสุขทั้งคนมาเที่ยวแล้วก็น้องช้างเองนะ อ่าทองคำทองแท่งนะ อ่าทองคำทองแท่งของเรานะ ร้อนมาก จะเป็นลมนะบอก มันไลฟ์ไม่ได้แล้ว เออเออเออเต้นเอาเร็ว เออ โอ้ นะคุณยายมันมากนะ โอ้โหทางนี้ก็ไม่ย่อยนะ มันไปด้วยกันนะโอ้ได้รับ ทิปด้วยนะอ๋อเก่งมากเก่งมาก
อันนี้ ของพวกเราของพวกเรามันเป็นขบวนอ่าช้าง เค เอฟ ซี
อืม หมดแล้วนะคะท้ายขบวนแล้วนะคะแต่มีอะไรหรือเปล่านะ
ผมไม่เดิน
อ๋อไม่ได้ช้างพลายหล่อๆเลยนะ อันนี้ก็ทยอยออกนะ